สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง MrHotsia เที่ยวสะใจในช่อง MrHotsiaAEC นะครับกำลังจะพาไปเดินดูตลาดเช้าของ เอ่อเมืองแจ่วด๊กครับ ก็ ผมเข้ามากลางๆตลาดนิดนึงแล้วมาดูว่าเช้านี้ ตลาดนี้เป็นยังไง จริงๆแล้วตลาดของแจ่วด๊กเนี่ยเป็น หลังจากที่แม่น้ำโขงไหลเข้ามาที่ ประเทศเวียดนามนะฮะก็ จะ ผ่านเมืองแจ่วด๊กเป็นเมืองแรกนะครับ เมืองใหญ่ มีชาวกัมพูชาอยู่มีคนจีนก็อยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า บรรยากาศตลาดเช้าเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านมาก็เจอเลยครับนี่ปลาทะเลทั้งนั้นเลย เป็นปลาเยอะเลยครับปลาสลิดบางบ่อ ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อถ้าเป็นปลาบางบ่อเนี่ย จะต้องมีผูก นี่ครับ อันนี้หมกกิโลบางเยียว
Này hả?
หมกกิโลบางเยียว
Này trăm bảy anh.
จำใบ ก็บทบทให้บาจำใบ จำใบคือเท่าไหร่อ๋อร้อยห้าสิบเอง สองร้อยบาทโลสองร้อยบาทถือว่าถูกสุดนะครับตั้งแต่ถามมา เป็นปลาสลิดในสูตรของ เอ่อนู่นน่ะอีก big size
Hai trăm sáu.
ไฮจำเสา ก็ไฮจำเสา สามร้อยต้นสี่ร้อยบาท แม่ถ้าเกิดห่อดีๆเอากลับไปประเทศไทยได้เลยนะเนี่ยหรือว่าจะเอาไปดี อืม ปลาสลิดบางบ่อเดี๋ยวผมค่อยกลับมาอีกรอบนึงแล้วกันนะ ไฮจำเสานะไฮจำเสา ตัวใหญ่นะครับ เอาไปทอดนะผมว่าน่าจะอร่อยอยู่ ขอผ่านก่อนมันจะมีกลิ่นไปหน่อย โอเคครับพาไปดู Fish Fish Market กากา อืม
Chợ cá là ngoài này.
อ่าโอเคครับนึง อ๋อดี
Có que luôn không? Tamarin. Tamarin.
เอาแทมมาเลย ปลาร้าดูน่ากินมากครับสีสันเนี่ยครับ ก็กิโลละประมาณ ร้อยแปดสิบบาท โอ้น่ากินมากเยอะมากปลาร้าปลาช่อนที่เป็นเมืองปลาจริงๆครับ ดูครับ ร้อยแปดสิบบาท นี่ครับ ที่เป็นเมืองปลาของแท้เลยเพราะมีเอ๊ะผมอาจจะต้องซื้อนะครับผมขอดูนิดนึงปลาร้านี่เยอะมากแล้วโลละไม่แพงร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ตอนนี้ครับทามารีน มะขาม โอ้ can you speak <laughs> ซินเจ้า ก็ ตอนนี้ก็เดินต่อไปครับ เมืองนี้มะขามเยอะแล้วก็ปลาเยอะดูจากของที่เขาขายเนี่ย ถ้าเกิดขายอะไรเยอะก็คือโอ้โห ที่เนี่ยเยอะครับ นี่เยอะจริงๆ ก็เดินชมครับนี่ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยเอามาเป็นทำเป็น เขาเรียกว่าปลาร้าแล้วกันฮะปลาร้า เนี่ยใส่เป็นพริกใส่เป็นอะไรนี่ครับ ก็เขาบอกว่าจะเดินดูปลาให้มาทางนี้ ก็มาครับ เอ๊ยยังไม่เปิดด้วยไงคืออยู่ข้างหลังนะ มาเดินดูกันไปเรื่อยแล้วกันครับ ว่าแถวนี้เขาขายอะไรกันบ้าง ขนม เจ้า เออครับนี่ครับเวลาเดินตลาดจริงๆนะก็ เราจะไม่รู้นะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็ถามเข้าไปมั่งอะไรมั่งฮะ คือจริงนี้ตรงนี้เป็นแม่น้ำสายย่อยของแม่น้ำโขงและโขงไหลจาก เอ่อ กัมพูชามีสองสายอันนี้คือสายที่อยู่ด้านทิศใต้นะครับ มันจะแบ่งไปอีก เป็นสายล่างของทิศใต้อีกทีหนึ่งฮะ ก็คือจะผ่านเมืองเกินเธอนี่แหละไม่ใช่เกินเธอพูดผิดครับ เอ่อแจ่วด๊กผมยังหาปลาไม่เจอเลยครับ ปลาปลาน่าจะอยู่ น่าจะทางนี้นะ โอ้หมูกรอบครับ โอ้น่ากินครับหมูกรอบ ปลาช่อนโอ้โหนี่นี่น่ากิน ปลาช่อนที่นี่เป็นอย่างนี้ ปลาเยอะนะสุ่มเนาะ น่าจะทางนี้ครับปลา ปลาสลิดหน้าตลาดนี้ปลาเยอะจริง แต่ผมคิดว่าผมจะห่อไปยังไง ขึ้นเครื่องบิน เดาครับว่าปลาต้องอยู่ทางนี้ครับ อยู่ใกล้น้ำนิดนึงคือจากน้ำมาไม่ต้องเดินไกล นี่ผมบอกแล้วเนี่ยปลาเยอะจริงเขาข้อขาย อืม อืม ยังครับยังหาปลาไม่เจอครับ อ่าแต่เริ่มเจอหมูนะครับเดี๋ยวก็เจอครับปลา น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ กองกากอง ขายหมู ทุกที่มีปลาสลิดขายหมดเลย นะครับ ถ้าไม่ติดที่ผมจะทำยังไงถึงจะเอากลับบ้านได้โดยที่มันไม่เหม็น เอาไปแน่นอนครับ ขอคิดวิธีก่อนซื้อถุงพลาสติกเขาไหม แล้วก็ซื้อ ซื้อถุงหลายๆชั้นหน่อยครับ แล้วก็ น่าจะเจอแล้วครับ ปลาครับอยู่หลังนี่เองครับ อ่าครับ อ่าเจอครับตลาดสด เอาละครับ เจอตลาดสดแล้วครับ เอาเจอแล้วครับ โอ้คึกคักครับ ในที่สุดก็ทะลุมาที่โซนตลาดสดแล้วครับ ตลาดสดของแจ่วด๊กครับ คึกคักคึกคักครับ อ่าผักทั่วไปก็คงจะคล้ายๆกันนะฮะ ปอกตะไคร้ครับนี่ปอกอย่างนี้ครับรวดเร็วใช่ ครับโอเคเราไปดูดงปลากันครับ เข้าไปดูปลาเลยครับ น่าจะตรงนี้ครับเข้าไปครับ ขออนุญาตครับ ขายไก่ครับแล้วก็เจอปลาจริงๆครับเข้ามาเจอเลยครับนี่ครับปลาหมึก โอ้ยปลา ปลากระช่อนเนี่ย ช่อนใหญ่ครับ นี่ปลาสวาย ปลาอยู่ริมน้ำเลยครับ ตลาดอยู่ริมน้ำ ไก่ เป็ด โซนผิด รองเท้าต้องใส่แบบกันน้ำแบบผมนะฮะนี่ครับ อ่าโซนปลาของแท้เลยครับ ปลาช่อน กุ้ง ปลาสวายนี่ปลาเศรษฐกิจของนี่เลยนะครับ เยอะเยอะ อะไร อ๋อนี่ครับริมน้ำนี่ครับเนี่ยแม่น้ำที่ผมบอกนี่คือ นี่ครับเนี่ยแม่น้ำ วันนี้ก็จะล่องเรือจากนี่ครับไปอีกทีหนึ่งไปที่ พนมเปญนะฮะเดี๋ยวหาทางออกนิดนึง ทำปลากันนี้เลยครับตัดหัวตัดหัวเลยครับ ปลาดุก ออกครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินมาเท่าไหร่ หอยแครง อ่า เดี๋ยวจะไปดูข้างนอกนิดนะครับ มีโซนหมู เดินในตลาดครับ พวกเขาสับหมูเนี่ย ยูทูบไม่ค่อยผ่านผมก็เลยต้องไม่ถ่ายครับ ปลาโอเคอยู่ กุ้ง โอ้กุ้งตัวใหญ่ครับ ตัวละเกือบกิโลเลยกุ้งโอ้โหใหญ่จริง กุ้งใหญ่นะ กุ้งใหญ่มาก จับจับถ่ายรูปได้เลยที่เลยเนี่ย นะ ก็ นี่ก็บรรยากาศอาหารเช้าครับ มากินกันแบบนี้นะครับกระดูกหมู ก็เดี๋ยวพาไปดูริมแม่น้ำนิดนึงก็ได้ว่าเขายังไงบ้างโซนนี้เดินยากคนเยอะมาโซนนี้ครับ อ่านี่ค่ะ ขนมเมื่อกี้นี้ เออตึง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  ตึงตึง ผมจะเดินไปข้างหลังได้ยังไงครับ เออเรือเก่าแจมานิดนึงครับตอนนี้ อ่า นี่ครับบรรยากาศ ผลไม้ที่นี่เยอะนะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลมังคุดนี้ อร่อย
Là ba mươi lăm ngàn, ba mươi ngàn, ba mươi lăm ngàn.
ทุเรียนเทศ ดูครับอาจจะหาที่ กินแถวนี้ก็ได้นะครับ จะได้เป็นเข้ากับบรรยากาศของชาวบ้าน อ๋อนี่ครับ ขออนุญาตเข้าไปดูจบจบไปถึงแล้วมีน้ำย่อยมาทางนี้นะ นี่ครับแล้วเรือที่เขาใช้กันจริงๆณวันนี้นะครับนี่ครับเรือ แล้วเรือนอนอยู่นู่นชาวบ้านก็นอนในเรือได้ครับนี่ครับนอนเรือนอน โอเคครับ สำหรับผม MrHotsiaAEC เที่ยวสะใจนะครับ คลิปนี้คงจะขอจบคลิป อำลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไม่รู้ว่า จะไปถ่ายตลาดเช้าตลาดต่อไปของที่ เอ่อ พนมเปญหรือว่าจะเป็นอะไร อ๋อไม่ใช่ครับ จะพาไปดูเขาเลี้ยงปลาในกระชังนะ เป็นฟาร์มปลาของชาวแจ่วด๊ก เป็นปลาเศรษฐกิจของเมืองนี้นะครับ ก่อน แล้วก็ถึงจะดูคลิปล่องเรือไปที่ พนมเปญครับ ล่องเรือจากนี่พนมเปญนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยว ก้อเลยก้อเลยก้อทั่วเลย
Đừng có ai quên. Đừng có ai.
เออ เออใช่เลย ก็โอเคเขามาถามว่าจะล่องเรือไหมครับ โอเคภาพนี้สวยงามยามเช้า ขอทุกท่านจงมีความสุขสวัสดีนะครับ มีความสุขตลอดไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงอย่าลืมออกกำลังกายนะครับ บ๊ายบาย แข่งกับหลาย